สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ฝนตกพรำๆ อากาศเย็นสบาย ออกเดินเล่นสำรวจป่ากัน ไปดูเลยค่ะว่าวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้าง อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะเนี่ย ตอนนี้ต้นไม้ตายมีเห็ดทั้งหมดกี่ชนิด มีหลายชนิดเลยนะ
อืม สี่ชนิดนะ
มีไมทาเกะ
บีฟสเต็ก
สีแดง beefsteak ไอ้ตุ่มๆตรงนี้เห็ด honey เห็ดน้ำผึ้ง
ฮันนี่ ฮันนี่ขึ้นรอบต้นเลยนะ ฮันนี่ขึ้นรอบ
โอ้โห มีเห็ดตั้งสองสาม
มีเฮนอยู่สองกอ
ชนิดแต่นะ สวยเนาะ อืม ความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความหลากหลายของเห็ดที่นี่เยอะมากมันแย่งกันขึ้นเนี่ย เห็ด turkey tail ตอนนี้สวยจังเลย หางไก่งวง ลายสวยมาก สวยนะ ดูสิ โอ้ขาวจั๊วะเลย ปีนี้น่าจะเยอะนะ turkey tail ปีที่แล้วไม่มีเลย อืม สวย เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะมาเก็บปล่อยให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง
อันก็เริ่มเลย
โอ้โห
โอ้โห ใหญ่มาก
อันใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าคลิปที่แล้วเยอะ
ๆ ใหญ่มากๆโอ้
ดูค่ะ เห็ด beefsteak
โห
เห็ดลิ้นวัว
นี่เขาเขาไม่เขาไม่แก่ด้วยนะเขาเขายังนิ่มอยู่เลยนะแต่ละน่ารักจัง
ว่าให้ดูข้างล่างดิเหมือนแลบลิ้น เหมือนแลบลิ้น
จับดูดิ อันเบอร์เริ่มเลย
เห็ด Ox tongue เห็นนี้ เห็ดลิ้นวัว เราเคยทำคลิปกันไปแล้ว แต่ว่าอันนั้นไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มาก คือถ้าเทียบกับมือนี่ใหญ่มาก
นี่ ดูข้างล่างนี่ตรงนี้คือดูเหมือนลิ้นเลยอ่ะ
นี่อ่ะดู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 เทียบกับมือ
นี่ดูตรงนี้
นี่
เหมือนลิ้นไหม
โอ้โห มันใหญ่จริงๆนะ อันนี้คือเขาคงจะ
โอ้เขา firm มากเลยอ่ะ
อยู่หลายอาทิตย์แล้ว น่าจะอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะ
firm
เกิดออกมาโหใหญ่มากเลยอะ อุ้ย คุณป้าอยากเก็บไหมคะ
อืม อร่อยนะ
คุณป้าอยากเก็บนั่นเตรียมตัวเอาหามีดละ โอเคเดี๋ยวเรามา
อร่อยนะ เขาเรียกเรามา trail นี้
เก็บกัน
จริงๆเราก็ไม่ได้เดิน
เดี๋ยวเรามาตัดกัน
trail นี้
ดูแล้วมันเหมือนอะไรเนี่ย จะว่าเหมือนต้นไม้แลบลิ้นใส่เราก็ไม่เชิง อันนี้มันดันเป็นต้นไม้สองง่ามขึ้นไปแล้วเหมือนอะไรไม่รู้อะ <laughs> ตลกเนาะ
<laughs> กลับหัวกลับหาง อย่าคิดมาก อย่าคิดมากอย่าคิดมาก
คิดมากแล้วก็ทะลึ่งนะ โอ้โห เล่นตัดตรงโคนเลยอะ
เราก็ต้องตัดที่โคนลิ้นเลยใช่ไหม
โอ้ย
นี่เขาใหญ่มากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
ใหญ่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 โอ้ยแต่มันเหมือนมันเหมือนต้นไม้แลบลิ้นใส่เราอะเวลาเราเดินมาในป่าแล้วเขาเจอเขาอะ
ดูดูความหยุ่นของเขา
มันเหมือนต้นไม้แลบลิ้นเต็บใส่เราเนาะมาทักเราอะ
มันนะ
แต่อีต้นนี้มันดันเกิดขึ้นมาเป็นสองง่ามเงี้ยมันดูแล้วมันตลกเนาะ เอาตัดไม่ออกอันนี้คือดอกมันใหญ่มากกว่าเที่ยวที่แล้วที่เราถ่ายไปเยอะ โอ้โอ้ โอ้ย
หนัก
หนักไหม
ลองถือดูหนักมาก
ไอ้ยาไม่อยากถือนะ โอ้มีสองดอก
เหมือนลิ้นมาก
อือเหมือนลิ้นเนาะไหนดูสิ อิ้ว ไอ้ สีก็เหมือนแบบ เหมือนลิ้นเหมือนเครื่องในวัว โอ้ย คือบอกตรงว่าอีเห็ดพันธุ์นี้มันดูแล้วมันแบบ มันเหมือนของอะไรสดๆจับแล้วมันก็รู้สึกแปลกๆนะดูดิ
คนเราก็จินตนาการตามใช่ไหมตามชื่อมันใช่ไหม
อืมบางทีฝรั่งก็เรียกว่า
เหมือนตัดเนื้อไหมดู
ว่า ตับนะ ใช่ไหมล่ะ
เขาชื่อจริงๆชื่อว่าชื่อวิทยาศาสตร์เขาน่ะมีคำที่แปลว่าตับ
เออมันเหมือนตับมาก
ดูสิ
ว้าย คือดูแล้วก็ดูน่ากลัวเนี่ยดูดิดูดิอันนี้คือคืออันเล็กที่ที่อยู่ข้างล่างน่ากลัวมาก
แล้วเขากินสดด้วยนะ ยังดีนะที่เขาขึ้นอยู่บนต้นไม้เขาไม่ได้ขึ้นกับดิน
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ลองถือดูหนักแค่ไหนลองลอง
ไม่เอาไม่ถือ
ลองดู
อืมอืมอืม
ลองดูหนักประมาณครึ่งกิโลได้เอาลอง
โอเคเชื่อแล้วไม่เอา
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
น่ากลัวเออเออมันน่ากลัวละมันเหมือนตับเหมือนเครื่องในหรืออะไรสักอย่างนึงอะ
ดูด้านหลังเขา
ดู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 นี่นี่ขนาดมีตัวอะไรมาเจาะมันไปนะ
มันเหมือนโคนลิ้นไหม
เหมือนโคนลิ้นมากอะดูสิน่ากลัวมากเลยนะ
เหมือนน้ำเหลือง
น่ากลัวมากเลยอะ
ยิ่งพูดยิ่งน่าเกลียด
อืมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูรอบนี้เราจะเอาไปผัดนะเราไม่กินสดละ รอบที่แล้วกินสดแล้วก็รู้สึก
อร่อย
เออไม่สบายใจเท่าไหร่เดี๋ยวต้องเอาไปผัด <laughs> เดี๋ยวเราจะผัดให้ดูตรงหลังคลิปแล้วกันเนาะไป
โอ้ยใหญ่แล้วหนัก ต้องหั่นตรงนี้ออกก่อน
ทอดเห็ดเนาะ แล้วหมูทอดว่ะเหมือนเนื้อย่าง